เหมือนพ่อเนื่องเลยศิษย์คู่เลยเขาเป็น
เหรอ
เป็นศิษย์ศิษย์เดียวกัน
อ๋อ
หลวงพ่อคงวัดบางกระผม
อ๋อ
นี่พี่
หลวงพ่อสาย
แป้นอยู่ข้างบน
วัดจันทร์
นี่พี่ ไม่ต้องว่าเปื่อย
โอ้ อุ้ยใช่ใช่ เหมือนหลวงพ่อเนื่องเลยเปล่า
ใช่เหมือนพ่อเนื่องวัดจุฬาเขาเป็นเป็นทหารกัน
อ๋อ
พ่อสายเป็นศิษย์พี่ แต่พ่อสายแกไม่ค่อย
อุ้ยอุ้ยสวยมากเลย
ครับผม
อุ้ยขนลุกขนลุก แฟนกับลูกอยู่ในรถพอดีเลย
ไหว้ได้เลยพี่
<laughs> นะ
อืม
อุ้ย หลวงพ่อสาย
เนี่ยไหว้ไหว้ไหว้ได้หลวงพ่อสาย
อ่ะ
ของจริง
ท่านอายุเท่าไหร่ฮะตอนตอนที่มรณภาพครับ
แป้งแกมรณภาพอายุเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสิบกว่าหรอ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดโอ้ย
เมื่อร้อยกว่าปีแล้วครับ
ร้อยกว่าปีที่แล้ว
เขารุ่นพ่อเนื่องอะแกบอกพ่อเนื่องประมาณสิบปี
โอ้ โหขนลุกเลย
แต่ผ่ามาก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นไร
อ๋อ
อยู่อย่างเงี้ย
โอ้อยู่แบบนี้เลยครับ
ผ่ามาก็หนังแกก็ยังอยู่
โอ้
หนังเล็บงอกออกหมด
แล้วแล้วทุกปีเราต้องเปลี่ยนผ้าอะไรนะ
เปลี่ยนทุกวันสงกรานต์วันที่วันทุกวันที่
อ๋อ
ทุกวันที่
อ๋อ
ทุกวันที่เท่าไหร่นะป้าแป้งสิบสามใช่ไหมสิบสาม
อันนี้น้ำ
จะมีคนเป็นเจ้าภาพมีน้ำมนต์ด้วย
อันน้ำมนต์นะฮะ
น้ำมนต์แกน้ำมนต์นี่แหละ
อ๋อนี่มีน้ำมนต์ด้วยครับ
สิบสามเมษาเปลี่ยนครับภาพชุดผ้าเหลืองแก้
โอ แล้วผ้าเราไปไหนครับเอาไปทำตะกรุดอะไรเงี้ยฮะ
ผ้า ให้เจ้าภาพเจ้าภาพมีมีเจ้าภาพ
อ๋อมีเจ้าภาพ
เจ้าภาพเขาอยากได้ไปบูชา
อ๋อ
มีเจ้าภาพเปลี่ยนผ้าให้
โอ้
ศิษย์พ่อคงวัดบางพร้อม
มีให้ผมถ่ายไหมภาพภาพเอ่อผ้าของท่านนะครับ
ผ้าไม่มีผ้าผ้าไม่มี
เจ้าภาพเอาไปหมดเนาะ
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพอะไรเจ้าภาพได้อย่างพี่เป็นเจ้าภาพพี่ก็ได้ผ้าที่แกห่มด้วย
เอาเหรอ
ผ้าเป็นยังไงของแม่ เจ้าภาพเปลี่ยนผ้าทุกวันที่สิบสาม สิบสามสงกรานต์พี่ทุกปี ทุกปี มีเจ้าภาพถ้าพี่จะเป็นเจ้าภาพก็เป็นได้พี่ก็ได้ผ้าที่หลวงปู่แกห่มไปไปบูชาพี่ก็ไปบูชาได้
อ๋อ อ๋อ ได้ นึกว่ามีให้บูชา <laughs> นี่รูปท่านป่ะครับ
ใช่นี่รูปท่าน
นี่รูปท่านนะครับรับพัดยศนี่นะ
ใช่ นี่อาจารย์ท่าน
อ๋อ
พี่ต้องไปไหว้นี่ด้วยของพี่
นี่หลวงพ่อคงนะ
หลวงพ่อต้องพร้อมนี่
อ่า
พี่ไปได้เลย เนี่ยทักเอาไปหน่อยเจอพี่ไปถ่ายคลิปเก่ากึกเลยมีอุโมงค์เข้าแล้วก็มีริมแม่น้ำองค์ใหญ่เนี่ยมองเห็นแกเนี่ย
อ๋อ ใช่ป่ะ ของเราชื่อวัดจันทร์อะไรนะพี่ของพี่
มี วัดจันทร์เจริญสุข
วัดจันทร์เจริญสุขโอ้โหชื่อเพราะมากเลย อุ้ยใช่ใช่ เหมือนพ่อเนื่องเลยเปล่า
ใช่เหมือนพ่อเนื่องวัจุฬาเขาเป็นเป็นทหารกัน
อ๋อ
พ่อสายเป็นศิษย์พี่ แต่พ่อสายแกไม่ค่อย
อุ้ยอุ้ยสวยมากเลย
ครับผม
อุ้ยขนลุกขนลุก
นี่อาจารย์ท่าน
อ๋อ
พี่ต้องไปไหว้นี่ด้วยผมนี่
นี่หลวงพ่อคงนะ
ผมก็ต้องพร้อมนี่
อ่า โอ้ยขนลุกเลย หลวงพี่
วัดจันทร์เจริญสุข
วัดจันทร์เจริญสุขโอ้ชื่อเพราะมากเลย
เรื่องนี่คนนี้ พ่อสายคนนึง
แล้วแล้วพระเครื่องเราอยู่ตรงไหนครับได้ไปถ่ายได้ไหม
อยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ได้ใช่ไหมไปถ่ายได้เนาะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพระอาจารย์พาผมไปนิดนึง ผมไม่เคยมาเลยเนี่ย แล้วส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรครับ
อ๋อสุขภาพร่างกายอะไรครับพวกโชคลาภก็ดี
อ๋อ โชคลาภด้วยเนาะ
เพราะแก ดีแกมาคุณตาแก
เวลาแล้วเขามาแก้บนยังไงครับอาจารย์ มาพวงมาลัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มาไหว้พวงมาลัยจะว่าอะไรก็ได้
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เป็นพระไม่นี่เลย
พังง่ายๆ
ทองไม่มีจับ
ใช่ไหม โอ้มีไก่ขันด้วยครับนี่ มาเช่าบูชาครับหลวงพ่อสายครับ
นี่มีรูปแกด้วย มีรูปแก
วัด จันทร์เจริญสุขใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับผมไม่เคยมานะผมมาครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่เหรียญเหรียญทองแก
ขอถือโอกาสได้มาบันทึกนี่ทันนะครับ พุทธคุณเป็นไงพระอาจารย์ ประวัติประสบการณ์เป็นไง
เหนียวด้วย
เหนียวนะ
พระเหนียว
สายเหนียว มหานิยมด้วยนะครับ
ใช่
ไหนนี่นี่หลวงปู่ทวดเหรอครับ
ใช่หลวงปู่ทวด
ดูของท่านเหรอ
ใช่ใช่ใช่เหรอไม่ใช่ของท่านแกมารุ่นหลังแต่เหรียญน่าจะเป็นของแกอย่างที่บอก
อ๋อ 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 นี่ครับบูชากันทำบุญครับทำบุญทำบุญเนี่ยปัจจัยก็ ปัจจัยก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์ หลวงปู่ทวดปีไหนครับเนี่ยพระอาจารย์
แต่ปีสี่ฝ่า
โอ้
น่าจะปีใหม่
เข้าเก้าบาทเองเหรอโอ
สี่ห้า ใช่
้ นี่หลวงหลวงปู่แล้ว
นี่น่าจะเป็นหลวงปู่นนท์
ผมไม่ได้แว่นมา ฮะ
สำนักสงฆ์ ปลัดขิกปุ่มปุ้มปุ้ย
เหรอ
หลวงปู่นนท์น่าจะไม่ใช่
หลวงปู่นนท์
แต่ผมก็ลืม
สำนักสงฆ์อะไรเอ่ย
มีรูปรูปเช่าแปลกเลยที่บ้านผมก็มีเนี่ย
นี่ มี นี่นี่นี่
มีต้องหลายรูปแบบนี้
ใช่ไหม
เก็บไว้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาททำบุญครับทำบุญ
นี่เหรียญประวัติแก
ประวัติ
เหรียญรุ่นแรกเก้าสิบเก้าบาท
นี่เหรียญรุ่นแรกเหรอ
เสมาแล้วก็มีเหรียญเหรียญกลมประวัติจะอยู่ในกลม
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
นี่รูปหลวงพ่อแหลม
มีปัจจุปัจจุบันก็จะมีโยมมากราบมาไหว้
มาครับมา
มาขอพรทุกวัน
มามีมีคนมาไหว้ทุกวัน
นะครับโอ้โหที่วัดนี้ต้องบอกว่า เงียบสบายมากเลยสะอาดสะอ้าน
เย็นอาด
เย็นมากเลย นะครับ นี้ผมได้รูปไปนี่ นี่นี่รูปหลวงปู่ครับ หลวงพ่อสายครับ นี่ วัดจันทร์เจริญสุข
โบสถ์เก่าไปอยู่นู้น
โบสถ์เก่าอยู่ไหนป่ะจ๊ะ นี่พระอาจารย์ท่านพาผมไป เรามีช้างเผือกด้วยไหมครับ
มีมี
มีช้างเผือกนะครับ สองเชือกนะฮะ มากราบขอพรได้นะครับท้าวเวสสุวรรณ ไม่ต้องห่วงครับ สมุทรสงครามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ขอพรสำเร็จโชคดีครับ
โอ้สายของจริง
เฮ้ปู่สายของจริงครับอาจารย์บอก
โบสถ์เก่าเนี่ยพี่เนี่ยมองไปสายมือก็เจอนะ
อ๋อ โบสถ์เก่า นู่นน่ะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่
อ่า
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี แล้วโบสถ์หลังใหม่ครับ นี่ครับแม่ นี่ไหม
อันนั้นกุฏิเขากุฏิหลวงปู่สายที่แก
อ๋อ
อยู่ตอนนั้นตรงนั้นเป็นริมน้ำไง
ครับ
แต่พี่แต่โบสถ์เก่าเดินเข้าไปถ่ายได้ไม่มีอะไร
ได้ได้ ได้ครับได้ครับ